สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักมื้อนี้ก็สิผัดหอยแมงภู่ใส่หน่อไม้นะคะเพื่อนๆมา เรามาหั่นกันค่ะ หั่นหน่อไม้แล้วก็หั่นพริกนะคะ ใส่โหระพาพริก เผ็ดน้อยนะคะ แล้วก็พริกเผาค่ะ เรามาหั่น เรามาหั่นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดพี่น้องใส่ช่องใส่ช่องฟิตนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้พอดีเลยสามชิ้นพอดีกับ กับหอยแมงภู่เนาะ เราก็จะหั่นพริกนะคะ พริกนี่เราก็จะหั่นเฉียงๆค่ะ พริกนี่ก็จะมีเม็ด เห็นไหมคะเม็ดเขาเป้งๆ เราก็เอาเม็ดออกนิดนึง มีเม็ดติดอยู่นิดนึงเอาเม็ดออกนิดนึง มาเด็ดโหระพานะคะ โหระพานี่ก็จะใส่เยอะ เก็บมาจากสวนงามๆเลยเพื่อนๆ พอค่ะ พริกเผาใส่ช้อนโต๊ะพูนค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะน้ำอุ่น น้ำอุ่นละลายก่อนนะคะเพราะว่าพริกเผาเขาจะไอ้นั่นนะ เราเอาไปลงเลยมันจะเป็นก้อน แล้วก็ขยำขยำก่อนนะคะ ให้เขาละลายออกก่อน เวลาไปผัดจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะเพื่อนๆ หรือใครสะดวกที่จะใส่เลยก็ได้แต่ยายชอบ ขยำก่อน ให้เขาละลายออกให้หมดก่อนค่อยไปใส่ค่ะ พริกเผาก็หอมมาก ไปเราไปผัดกันค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันแล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ใช้น้ำมันหมูค่ะ ใส่เยอะก็เลี่ยนนะคะเพื่อนๆผัดกับข้าวไม่ใช่ดีนะคะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ หอมกระเทียมมากเพื่อนๆ แล้วก็ใส่พริกเผาลงไปนะคะ ใส่ลงไปช้อนโต๊ะก่อนเพราะว่า ส่วนมากพริกเผาเขาจะเค็มนะคะ ก็จะใส่กะปิใส่เกลือเนาะ ใส่ผงนัว ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลช้อนชานะคะ ใส่เยอะก็หวานนะจ๊ะเพื่อนๆ น้ำมันหอยก็ช้อนโต๊ะค่ะ หอมพริกเผาเพื่อนๆ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะเพื่อนๆ รสชาติจะได้หอม เยอะๆ เราก็ชิมดูนะคะเพื่อนๆว่าได้หรือยัง อืม อร่อยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดหนึ่งเมื่อกี้ใส่ไปช้อนหนึ่งเนาะ ใส่ไปอีกช้อนชาพอค่ะ เพราะว่า พริกเผาเขาจะมีรสของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ใส่โหระพาลงไปนะคะจะได้หอมๆ
เก็บต้นมะนาว
โหระพานี่ยิ่งใส่ยิ่งหอมนะคะเพื่อนๆยิ่งอร่อยค่ะ ดับคาวค่ะ เพราะหอยเขาก็จะมีความคาวของเขาเนาะ มีกลิ่นตัวของเขาส่วนตัวส่วนตัวเนาะ เวลาใส่ก็แล้วก็ผัดให้ โหระพาสุกนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะดำค่ะเพื่อนๆก็จะดูไม่น่ารับประทานนะคะ แค่นี้เราก็ได้ผัด หอยแมงภู่นะคะ หน่อไม้พริกเผาค่ะเพื่อนๆลองทำไม่ยากค่ะ เมนูง่ายๆต้นทุนต่ำนะคะ แซ่บนะพี่น้อง อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ